วันนี้ผมอยู่พี่รามอยากให้พี่รามได้พูดถึงเจ้าคันนี้สักหน่อยว่า ความพิเศษของมันที่พี่รามได้ใส่ลงไปในตัว datsun 521 ตัวนี้
อ่ะฮะ
เอาอย่างแรกเลยผมขออย่างแรกเลยพี่เริ่มตั้งแต่ทะเบียนก่อน
อ๋อ
โดนใจมาก
ทะเบียนเนี่ย
ครับพี่
คือ ซื้อมาแต่ว่าบังเอิญโชคดีจังหวะมีคำว่ารถพอดี
โอ้โห
มันก็เลยได้เป็นรถ521ตรงรุ่นพอดีเลย
ผมบอกกันนะท่านผู้ชม เพจ JK ตลาดคนที่ตามเพจของ JK ตลาดแล้วก็คนที่ดูในตอนนี้ ทะเบียนแท้นะครับ ไม่ธรรมดา รถ521แล้วตรงรุ่นด้วย ขอบอกว่าทะเบียนแท้ โหพี่รามได้คันนี้มานานยังครับ
โหสัก3 ปีได้แล้วฮะ3 ปีได้แล้ว ได้มาก็สภาพไม่ใช่แบบนี้หรอก ใกล้ใกล้ใกล้เคียงแต่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะฮะได้มาก็รื้อเลย
datsun 521เนี่ยยุคเขาก็จะประมาณยุค 70 80
ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ไหมพี่ แล้วก็นำเสนอด้วยสีของพาสเทล
ใช่ฮะ
เขียวตัวนี้เป็นเขียวที่ออกแนวพาสเทลออกแนวแบบว่า คือแบบ clean clean สะอาดๆนั่นแหละ
อ่ะฮะ ครับ
แล้วอยากรู้ว่าที่มาเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนหัวใจของเขาเป็น SR
อืมคืออยากได้ความสบาย
หนึ่งคือ กำลังการขับเคลื่อน
ใช่ใช่เพราะว่ารถเครื่องเดิมอ่ะดีนะแต่ว่าเวลา จะข้ามจะแซงจะอะไรเงี้ยค่อนข้างไม่ค่อยมีแรง
ก็คือเพิ่มกำลังอัดในการที่จะแบบใช้ชีวิตประจำวันก็
ใช่ใช่ใช่
ตอบโจทย์พี่เลย
ใช่ไปใช้บนถนนใหญ่อะเครื่องเดิมอ่ะเวลาเราจะตัดข้ามเลนหรือยูเทิร์นเร็วๆเนี่ยไม่ได้ กำลังเขาไม่ถึง
โหตัวนี้ SR ตัวนี้กำลังเท่าไหร่นะพี่ขออนุญาต
โอ้ อันนี้2,000 ซีซีฮะ
โอ้โห 2,000 นะครับท่านผู้ชม
อ่าฮะ
ตัวนี้ กำลังในการอัดกำลังเครื่อง ผมเชื่อว่าทำหัวใจของเขาเป็น SR แล้วเนี่ย ช่วงล่างที่ต้องทำโจทย์ตรงนี้แล้ว
ทำแล้วฮะ ใช่ช่วงล่างจะเป็นของรู้สึกจะเป็นของช้างเหยียบ
ช้างเหยียบ
อ่าฮะ
ใส่ลงเข้าได้เหมือนกัน
ใส่ลงเข้าให้แล้วก็ด้านหลังเป็นเพลาเป็นคาว อ่าฮะเป็นโตโยต้าคาวอ่าฮะ
พอเป็นข่าว ระยะเพลากลางก็ต้องอาจจะต้องตัดต่อนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ฮะตัดต่อนิดหน่อย
เพื่อให้ความยาวของเพลามันเท่ากันเพื่อมันเข้ากันนะครับ
อ่า
ตัวนี้กำลังเครื่องได้ช่วงล่างเราหายห่วงและเบรก
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันพี่รามลงของตัวไหนครับ
นะฮะ เบรกเป็นดิสฮะดิสเบรกที่จะเป็นของนิสสัน
ดิสเบรก นิสสันเอามาใส่
อ่าฮะแต่หลังเป็นดัมเหมือนเดิม
อ๋อ
อ่าฮะ
พอหม้อลมเบรกเนี่ยผมดูหน้าถ้าให้ผมเดาไม่ผิดก็เป็นของนิสสันแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ครับเป็นหม้อลมชั้นเดียวก็ลูกใหญ่เอาอยู่แน่นอนสบายใจได้
อ่าฮะ
นะครับ
อ่า
SR ตัวนี้ตัดด้วยสีตัวนี้ powder coat
อ่าฮะ
สีแดงสวยงามกับ นำเสนอด้วยสีของรถนี่คือเขียวพาสเทลอยู่แล้ว หม้อน้ำบีเนียมก็อย่างที่บอกก็คือระบายความร้อนได้ดีนะครับร้อนเร็วระบายได้เร็วตัวนี้เอาอยู่แน่นอนสำหรับตัวนี้ สีเนี่ยอยากถามนิดนึงว่าวิธีการทำสีของพี่รามเนี่ย ทำ step ไหนอะไรยังไงเผื่อคนที่ทำกระบะ
อืม
datsun 521เนี่ยเขาจะเริ่มตรงไหนก่อน
นะฮะ อ๋อไม่คันนี้โชคดีฮะเจ้าของเก่าทำมาอยู่แล้ว
ครับ
ทำมาดีอยู่แล้ว คันนี้เลยไม่ได้ทำสีนะฮะ
อ๋ออันนี้คือสีที่เขาคือพูดง่ายคือได้จากเจ้าของเก่ามา
ใช่ใช่เจ้าของเก่าทำมาทำแบบนี้มาเลย อ่ะฮะนี่ตั้งแต่ได้มาก็ไม่ได้ทำอะไรกับสีเลย
โอ้
อ่ะฮะ
คันนี้เคยขับไกลๆไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงไหมพี่
คันนี้เหรอฮะ ยังไม่เคยเลย ยังไม่เคยไปไหนไกลเลย ทำมาแล้วก็ วนๆวนๆอยู่แถวๆเนี้ยฮะแถวๆบ้านแถวอะไรเงี้ยครับ
ก็ เหมือนเป็นการพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ขับบ่อยๆเพื่อดูความสมบูรณ์ของมัน
อ่าฮะอันนี้ส่วนจะใช้งานแบบใช้งานทั่วไปแบบวิ่งแถวๆบ้านซื้อของซื้ออะไรเงี้ย
ค่อยๆขยับเก็บ
ไม่ได้วิ่งแบบไกลๆไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
อ่า
ได้โอ้โหสวยงาม นะครับ
<laughs>
ผมเชื่อเหลือเกินว่า ช่วงหน้าของ521คันนี้ อาจจะต้องรีวิวเหมือนคล้ายๆอะไหล่เดิมของเขาเนี่ยเดิม 100% อยู่แล้วอาจไปชุบเชิบอะไรเพิ่มมาไหมพี่
อ่าชุบใหม่หมดครับ
เนาะก็คือดูแล้วเส้นสายแนว
อ่าฮะ
รับส่ง ค่อนข้างสวยแล้วก็คือรถสวยดูง่ายมากผมบอกเลยท่านผู้ชมคือหนึ่งคือเส้นสายกระจังหน้าของเขาเนี่ยมันจะรับกับ body ของเขาไปหมด แล้วเราไปทำการคือทำให้มันใหม่ขึ้นส่งชุบใหม่เนี่ยมันยิ่งดูสวยขึ้นมาอีก แล้วดูแนวกันชนนี่ผมบอกเลยสวยมากช่องไฟมาเต็ม ยิงทะเบียนผมทำใจไม่ค่อยได้เห็นทะเบียนแล้วโอ้นะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูภายในนิดหนึ่งพี่
<laughs> อ่าฮะ
โจเดี๋ยวพาไปดู ภายใน โอ้โห ภายในนะครับเราตัดพาสเทลสีเขียวตัวนี้ด้วยหนังสีน้ำตาล ออกสีเข้มนิดนึง นะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นออโต้ใช่ไหมพี่
ออโต้ครับออโต้ คันนี้ออโต้
สวยงามมาก
central lock กระจกไฟฟ้า
โอ้โหมาเต็มระบบ
อ่าฮะ
โชว์กระจกไฟฟ้าได้ไหมครับ
<laughs> ได้ครับได้ ข้างนี้ข้างไหนฮะข้างนี้ฮะ
โอ้โห
นะครับ
เป็นปุ่มซ่อนอยู่ใช่ไหม
เป็นซ่อนอยู่เป็นระบบ
ใช่ฮะ
แล้วมือหมุนยังใช้ได้ไหมครับ
อ่าไม่มีแล้วครับ
โอ้โห
<laughs>
พูดง่ายๆคือว่าถ้าคุณจะออกแนวไปต่างจังหวัด feel กินลมชมวิวเปิดเพลงเบาๆนี่ตอบโจทย์เพราะ
อ่าฮะวิ่งไกลได้ครับ
วิ่งไกลได้สบายเลย
วิ่งไกลได้เลยแอร์เย็นเพลงเพราะความร้อนไม่ขึ้น
เฮ้ย ลำโพงนี่ผมถามพี่ตรงๆเลยนะขออนุญาตนะ
อ่าฮะ
ซ่อนทั้งหมดกี่ดอกครับผม ทั้งหมดลำโพง
มีซับวูเฟอร์มี ลำโพงเสียงกลางแล้วก็มีเสียงแหลมอยู่ข้างในฮะอ่าฮะ
พอดูจากที่ฟังเมื่อกี้เปิดสักครู่เนี่ยเสียงกลางเสียงแหลมกลางต่ำกลางสูงมาเต็มเลย
อ่าฮะ ครับ
ก็ไม่ธรรมดาแน่นอน
มี sub box อยู่ในใต้นี้ฮะ
อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ฮะ
โอ้โห
<laughs> ครบฮะคันนี้
เต็มครับ
อ่า
แล้วผมเพิ่มเติมให้นิดนึงครับเวลาที่หลายๆท่านทำกระบะเนี่ย อยากให้ เพิ่มรายละเอียดในเรื่องของการทำภายในคันนี้ทำภายในนำเสนอได้ดีมากเพราะอะไรรู้ไหมครับ เส้นสายเวลาที่อัดตัวเบาะภายในเป็นลอนแล้วก็ ระยะช่องไฟเขาค่อนข้างดีนะครับดูความนูนความเนี่ยถือว่า รายละเอียดดีบางทีเราไม่ได้บอกช่างช่างก็จะไม่ทำรายละเอียดจะไม่ถึงก็คือจะแฟบจะไม่ตึงจะไม่น่าคือทำให้เวลาที่เราใช้นานๆนะพี่มัน
ใช่ฮะ มันจะยุบ
ทรงแล้วมันไม่ได้ครับพี่
ทรงมัน จะเบี้ยวเบาะมันจะย่น
ใช่คันนี้คือสวยมากผมเพิ่มเติมให้เอานี่มาอีกคันหนึ่ง
<laughs>
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อุ้ยสวยมาก
ทยอยมาเรื่อยๆ
อร่อยมาด้วยพี่ราม เดี๋ยวขออนุญาตพี่รามไปกับผมต่อ
ฮะ
พี่รามเราอยู่กับคันต่อไปดีกว่าสมาชิกรุ่นใหญ่ของเรา
ฮะ <laughs> เชิญพี่เขาไหมครับ
คัน ป๋าน่าจะไม่ว่าอันนี้ครับ
<laughs>
ผมบอกเลยป๋าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ56นัดพบของเราด้วย